ขณะที่คุณภูมิธรรมเวชยชัยเมื่อวานนี้ตามความคาดหมายก็บอก ที่ไปพูดจาแหล่งข่าวว่าสามหนึ่งห้า จริงๆตอนนี้เนี่ยอยู่สองเจ็ดแปด ประกอบด้วยพรรคไหนท่านผู้ชมคงไม่ต้องทบทวนซ้ำนะ ตอนนี้เนี่ยรวมไทยสร้างชาติยังไม่ชัดเจน เพราะหัวหน้าพรรคพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคบอก ยังต้องขอคุยกันภายในพรรค ขณะที่พรรคประชาธิปไตยใหม่อีกหนึ่งเสียงยังไม่ได้ตอบรับนี่หมายถึงพลังประชารัฐอ่ะขออภัยเพื่อไทยยังไม่ตอบรับนะ
ค่ะ
ประชาธิปไตยใหม่เนี่ยท่านผู้ชมจำได้ไหม เป็นพรรคหนึ่งเสียง แต่คุณสุรทินเนี่ยไปร่วมงานยกช่อฟ้ากับบิ๊กป้อม กับร้อยเอกธรรมนัสน่ะ
อืม ค่ะ
แต่คุณภูมิธรรมบอกยังไม่ได้ตอบรับเพราะในขณะนี้สองเจ็ดแปด เป็นจุดเริ่มต้นความมั่นคง แต่ก็ยินดีมากนะถ้าพรรคอื่นจะมาช่วยโหวตสนับสนุนเพิ่มแล้วเชื่อว่าหลายฝ่าย
พร้อมให้โอกาสพรรคเพื่อไทย การโหวตสนับสนุนจะเป็นจุดเริ่มต้น โอกาสที่จะพูดคุยกันต่อในการร่วมจัดตั้งรัฐบาล
และ
ถ้าพรรคใดไม่โหวตสนับสนุนก็ไม่ได้อยู่ในสมการนี้
มาโหวตสนับสนุนมา
ค่ะ
อาพรรคไหนไม่โหวต ไม่อยู่ในสมการรัฐบาลเป็นฝ่ายค้านนะ
อืม
คุณภูมิธรรมบอกไปประเด็นเรื่องครม.เป็นแค่ความคิดเห็นหรือวิเคราะห์กันเองของแต่ละคนที่ให้ข่าว เพื่อไทยยังไม่มีการพูดคุยเรื่องตำแหน่งรัฐมนตรีกับพรรคไหนรอให้โหวตนายกเสร็จก่อนถึงตอนนั้นรายชื่อครม.จะเกิดขึ้นจริงหลังจากได้นายกรัฐมนตรีแล้ว